สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับของขวัญตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ หลายคนเห็นหน้าขวัญแบบนี้ก็คงรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้ขวัญมีทริคอะไรดีๆ เด็ด ๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนค่ะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะในยุคโควิดเนี่ยหลายคนก็กำลังมองหาช่องทางการทำเงินใหม่ๆเนาะหาลู่ทางในการที่จะพาธุรกิจหรือว่าพาชีวิตของเรานะคะ ไปให้รอดในเศรษฐกิจแบบนี้เนาะแล้ววันนี้ค่ะขวัญมีทริคดีๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ ไปดูกันเลย คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่า Forex กันไหมคะ FOREX Forex คืออะไร Forex นะคะ คือตลาดแลกเปลี่ยนอัตราเงินตรานะคะ โดยจะแปรผันตาม demand และ supply ของแต่ละสกุลเงินนั้นๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ย อัตราเงินเฟ้อ ราคาน้ำมัน ราคาทองคำหรือแม้กระทั่งสภาพเศรษฐกิจและสถานการณ์บ้านเมืองนะคะ
Yes.
ที่ประเทศไทยของเรานะคะกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นะคะ ซึ่งหลายคนไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ Six Capital ค่ะ จะมารีวิวเปรียบเทียบโบรกเกอร์ Forex นะคะ ที่บอกเลยว่าเลิศมากเวอร์นะคะ ให้คุณผู้ชมฟังกันค่ะ เรามาเริ่มที่โบรกเกอร์แรกก่อนเลยนะคะโบรกเกอร์นี้เนี่ยเป็นที่นิยมของคนไทยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเปิดมานานและการฝากการถอนเนี่ยสะดวกสุดๆ นั่นก็คือโบรกเกอร์ EXNESS นั่นเองจ้า EXNESS นะคะเป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับการจัดอันดับที่ดีที่สุด เป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยค่ะคุณผู้ชม เขาโดดเด่นในเรื่องอะไร
Yes.
เขาโดดเด่นในเรื่องการบริการ โดดเด่นเรื่องการฝากถอนที่ไวมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ทำงานรวดเร็วมากๆด้วยจ้า ทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าโบรกเกอร์ EXNESS เนี่ยติดอันดับอะไรบ้างจ้ะ อันดับที่ 1 ค่ะ เป็นการจัดโบรกเกอร์ Forex ที่ดีที่สุดในปี 2020 นี้เองค่ะ อันดับ 3 ของโบรกเกอร์ที่spread ถูกที่สุด หรือว่าค่าคอมมิชชั่นถูกที่สุดคุ้มค่าที่สุดนั่นเองค่ะ อันดับที่ 5 โบรกเกอร์ที่มีความมั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดค่ะ อันดับที่ 2 ของช่องทางการฝากถอนที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่า EXNESS เนี่ยเขา มีการฝากถอนกับธนาคารไทยนะคะ เป็นแบบออนไลน์ด้วยนะจ๊ะ อันดับที่ 4สำหรับ support ภาษาไทยนะในการ live chat ที่ดีที่สุดค่ะ อันดับที่ 2 ของ rate ค่าเงินค่าธรรมเนียมการฝากถอนที่ดีที่สุดค่ะ และเป็นอันดับที่ 1 ของการฝากถอนไวที่สุดนั่นเองจ้า โบรกเกอร์ EXNESS นะคะ เป็นโบรกเกอร์ที่มีความเร็วในการฝากถอนเร็วที่สุดณขณะนี้นะคะณขณะนี้ก็คือเร็วที่สุดเลย
Yes.
ฝากแล้วก็ถอนได้เลยทันทีหรือว่า real time นั่นเองจ้า แถม rate การฝากถอนนะคะ ก็คือดีเอามากๆเลยคุณผู้ชม แทบจะเรียกได้ว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมในการฝากถอนเลยก็ว่าได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ EXNESS เนี่ยอยู่อันดับที่ 2 ในการฝากถอนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของ EXNESS เลยก็ว่าได้นะจ๊ะ คุ้มค่าสะดวกรวดเร็วต้อง EXNESS นั่นเองค่ะ โบรกเกอร์ EXNESS นะคะได้รับการจัดอันดับว่าเป็นโบรกเกอร์ Forex ที่ดีที่สุดในเอเชียมาหลายปีซ้อนแล้วนะคะ นั่นก็เป็นเครื่องหมายการันตีได้เลยว่าเขาบริการดีมากจริงๆค่ะทั้งนี้นะคะโบรกเกอร์ EXNESS เนี่ยก็เป็นโบรกเกอร์ที่เข้ามาเปิดในเมืองไทยเนี่ยเป็นโบรกเกอร์แรกๆเลยนะคะแล้วเขาก็ดำเนินธุรกิจมาได้อย่างดีขึ้นดีขึ้นในหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และ spread ค่อนข้างต่ำนะคะ โปรแกรมในการเทรดเนี่ยก็มีครบเครื่องเลย ไม่ว่าจะเป็น MT4 MT5 นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ในแบบ PC ใน mobile แล้วก็ในเว็บไซต์ด้วยค่ะ มือใหม่นะคะ แนะนำให้เปิดเป็นแบบ Standard นะคะ ส่วนมืออาชีพเนี่ยเปิดแบบ Pro เลยค่ะ เพราะว่าสเปคของเขานะคะถูกที่สุดในอุตสาหกรรมนี้แล้วค่ะ และยังมีฟรี VPS เนี่ยเขาให้คำแนะนำกับเทรดเดอร์นะคะ ที่จะ run EA ด้วยจ้า ฟังมาขนาดนี้แล้วนะคะ หลายๆคนก็อยากจะแบบเฮ้ยเข้าไปลองดูไหมอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าเราจะทำไม่เป็นหรือว่าจะทำอะไรผิดๆไปนะคะ เพราะว่าทาง Broker EXNESS เนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่คนไทยคอยให้บริการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง วันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ และขอชื่นชมหน่อยนะคะ
Yes.
เพราะว่าอันนี้ขวัญเคยใช้ส่วนตัวนะ ก็คือว่าเขาบริการดีมากตอบคำถามได้ดีมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูเรื่องใบอนุญาตของ EXNESS กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งมันเป็นเครื่องหมายการันตีเลยนะคะว่าของเขาดีจริงๆค่ะ ใบอนุญาต EXNESS นะคะ อันนี้บอกเลยว่า EXNESS เนี่ยได้รับใบอนุญาตค่อนข้างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 ค่ะ CySEC ค่ะ และ 2 นะคะสำนักงานกำกับดูแลสถาบันทางการเงินของประเทศอังกฤษค่ะ หรือ FCA นั่นเองจ้า 3 ค่ะ ใบอนุญาตของ Consob ค่ะ และ 4 FI ค่ะ จากประเทศสวีเดนนะคะ 5 ค่ะ
Yes.
CNMV ในประเทศสวีเดนค่ะ 6 ค่ะ AFM ในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ และ 7 ค่ะ BaFin ในประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ บอกแล้วว่าเขามีใบอนุญาตเยอะแยะมากๆเลยนะคะสำหรับตัว EXNESS เนี่ยก็การันตีได้แล้วเนาะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบโอเคมากๆเลยนะคะ เรามาดูคุณสมบัติอื่นๆของ EXNESS กันบ้างดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะ EXNESS เนี่ย spread ต่ำมากเลยค่ะ เพราะว่าบัญชี Standard นะคะ เริ่มต้นที่ 0.3 ค่ะ และบัญชี Zero นะคะ เริ่มต้นที่ 0 จุดค่ะ และทำการฝากถอนได้ง่ายและรวดเร็วนะคะ เพราะว่า EXNESS Broker เนี่ยเขา co กับธนาคารออนไลน์ของไทยนะคะ แล้วก็มีพวก e-currency ยอดนิยมต่างๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Web Money นะคะ หรือว่า Money Broker อีกหลายๆช่องทางนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังเปิดบัญชีภายในได้ง่ายค่ะ ถ้าคุณต้องการเปิดบัญชีสำหรับเทรดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MT4 หรือว่า MT5 นะคะสำหรับไว้เทรดเนาะก็สามารถเปิดได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ และเขานะคะก็ยังมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขายังรับรอง EA ทุกรูปแบบด้วยนะคะ เจ้า EXNESS นะคะ Leverage สูงสุดเขาอยู่ที่1ต่อ 2,000 นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยระบบ Leverage นะคะ มันเป็นแบบว่าไม่จำกัดแล้วเป็นแบบอนันต์ไปแล้วค่ะ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะคะ ถ้าใครอยากลองใช้ระบบนี้นะคะ ก็ต้องศึกษาเงื่อนไขกันดีๆก่อนนะคะ และ EXNESS ค่ะไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากเงินค่ะ และยังมีแพลตฟอร์มสำหรับการเทรดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MetaTrader 4 MetaTrader 5 Multi Terminal MT4 Web Terminal แล้วก็ยังมี Mobile Platform ด้วยจ้า ทีนี้นะคะเรามาดูการฝากเงินในรูปแบบต่างๆกันค่ะว่าขั้นต่ำเนี่ยเขาฝากกันเท่าไหร่นะคะสำหรับตัว EXNESS นี้นะคะ การฝากเงินขั้นต่ำของแต่ละบัญชีนะคะ ถ้าเป็นบัญชี Standard หรือว่า Standard Plus เนี่ยจะอยู่ที่1 US ดอลลาร์เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นบัญชี Pro หรือว่าบัญชี Zero นะคะ จะอยู่ที่ 1,000 US ดอลลาร์ค่ะ และบัญชีประเภทไหนที่สามารถใช้เทรดได้บ้างนะคะ 1 บัญชีเซนค่ะ เป็นบัญชีสำหรับมือใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาเล่นในตลาด Forex นะคะ แต่ว่าต้องการความรู้สึกแบบตลาดจริงในการเทรดอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะใช้บัญชีนี้ค่ะ และ 2 ค่ะมินิบัญชีสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ 3 ค่ะ บัญชีคลาสสิกค่ะ เป็นบัญชีที่เอาไว้สำหรับมืออาชีพที่ต้องการเครื่องมือในการเทรดแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ Full Option ไปเลยจ้า 4 ค่ะ บัญชี ECN ซึ่งเป็นบัญชีที่ไม่ผ่านตัวกลางหรือว่าไม่ผ่านโบรกเกอร์ คือเขาจะไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ก็คือจะซื้อผ่านโดยตรงกับธนาคารออนไลน์ได้เลยจ้ะ 5 ค่ะ ระบบ Social Trading หรือว่าระบบ Copy Trade นั่นเองค่ะ คือการลงทุนโดยใช้กลยุทธ์คนอื่น หรือแชร์กลยุทธ์ตัวเองในการสร้างรายได้ก็ได้ค่ะ สามารถเทรดเงิน US ดอลลาร์เป็นเงินบาทไทยได้ด้วยนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะวันนี้ขวัญพูดถึง EXNESS มาตลอดทั้งคลิปเลย บอกเลยว่าน่าลองน่าใช้มากนะคะสำหรับใครที่ต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ หรือว่าต้องการช่องทางการทำเงินใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะคะ ขวัญก็จะแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เจ้า EXNESS เนี่ยเพราะว่าอยู่คู่กับคนไทยมานาน แล้วก็มีความมั่นคงมีเครื่องหมายการันตีเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเปิดบัญชีนะคะ ทาง Six Capital ของเราค่ะ ก็จะใส่รายละเอียดไว้ใน description ของคลิปนี้นะคะ ให้หมดเลยว่าคุณต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเอกสารที่ใช้ในการเปิดบัญชีเนี่ยไม่ยากเลยมีแค่บัตรประชาชนแล้วก็ที่อยู่อะค่ะหลักฐานที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกค่าน้ำค่าไฟหรือว่าทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้ก็สามารถนำมาใช้เปิดบัญชีได้นะคะ ขวัญขอสรุปเลยนะคะว่า EXNESS เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ทั้งถูกสะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูลองศึกษา EXNESS กันดูมากกว่านี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ขวัญก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ